วันนี้ต้องทำฟอร์มครับถ้าหากว่าผ่านวันนี้ได้มีโอกาสที่จะขึ้นไปชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดจากสอนทองได้ครับ
ครับต้องติดตามผลงานครับอายุห่างกันห้าปีครับ
น้ำเงินป้อมปืนนั้นถือว่าร้อนแรงในชั่วโมงนี้ครับแต่ว่าเรื่องประสบการณ์ความเก๋าความเชี่ยวชาญความช่ำชองนั้นอยู่ที่คนนี้ครับ
ครับ
สถานฟ้า
สถานฟ้าจากอำเภอพยุศรีสะเกษวันนี้ศรีสะเกษมาหลายอำเภอจริงๆครับมีทั้งพยุมีทั้งห้วยทับทันมีทั้งขุขันขุนหาร นี่ครับจากพยุคุณแมนแปดริ้วครับทีมงานของอีเมเนนแอร์ทนายต่อยครับมาถอดมงคลให้
ครับเป็นมวยที่ชกรู้จังหวะแล้วนี่ครับสมรักคำสิงห์
ฉายา โมอมตะ
ก็เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของเมืองไทยครับ
วันนี้
ถือว่าเป็นตำนานของมวยสากลสมัครเล่น
อ้าวนี่เอายุทธการทอเทพสุทินมาอัดกับยอดทองไทยเดี๋ยวตามครับดูคู่นี้
ครับและวันนี้ป้อมปืนก็ซ้อมอยู่กับสมรักคำสิงห์ด้วยนะครับไฟนี้ฮะซ้อมเต็มที่เลยครับหลังจากจบไฟล่าสุดก็เก็บตัวอยู่กับสมรักตลอดเลย
มวยคนรุ่นนะครับ แดงนั้นโด่งดังมาก่อนทานฟ้าในขณะที่ป้อมปืนชั่วโมงนี้แม่ ติดจรวดครับ
คู่นี้ซ้ายเจอซ้ายครับดูครับ ว่าทีเด็ดจะออกที่ใครครับ สถานฟ้านั้นจังหวะนับน็อกมีครับ ในขณะที่ป้อมปืนครับของหนักของแรงทุกอย่าง คู่นี้มีโอกาสน็อกครับหรือจะมีโอกาสนับ
แดง แดงมี สติปัญญามี ไอ คิว มวยที่แก้ไขสถานการณ์บนเวทีได้เก่งมากและเป็นมวยที่ฉวยโอกาสได้ดี
ครับ คู่นี้กระดูกมวยไม่ห่างกันแล้วครับแต่ว่าชื่อมวยนั้นอยู่ที่สถานฟ้าครับ แล้วก็เป็นอดีตแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดช่องเจ็ดด้วย ดังนั้นแต่ว่าเกมวันนี้ของป้อมปืนกำลังห้าวครับ มาใช้สีเสื้อใหม่วันนี้ปออ่าวทะเลบางเสร่ แล้วมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับสมรักคำสิงห์ด้วย
โอ้โหเอาครับมาแล้วครับหมัดของป้อมปืน
น็อกมาแล้วติดต่อกันหลังสุดนี่ น็อกล้วนๆสามไฟสามนัด
เอาละครับ
ครับ ดูครับ จังหวะนั้นออกต่อเนื่องครับป้อมปืน โอ้ยเอาครับมาแล้วครับสถานฟ้า
ก็เชื่อว่าไม่ง่ายนักนะครับที่ป้อมปืนจะปิดบัญชีสถานฟ้าแบบรวดเร็ว
สถานฟ้านั้นนานๆออกครับแต่ว่าออกทุกลูกหวังผลทุกอย่าง
เป็นมวยครบเครื่องครับสถานฟ้า จังหวะวงนอกก็ได้ครับ
แฟนพันธุ์แท้ อยู่ด้านหลังผู้บรรยายได้ยินเสียงแหลมๆนี่สุภาพสตรีแน่นอนครับ
ครับก็เชียร์ฝั่งป้อมปืนครับ
<laughs> ตอนนี้สถานฟ้าเป็นคนที่สามของนักมวยจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
ดูครับ
ชกยากครับสถานฟ้า สายตาไวสายตาดี
หมัดซ้ายยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าเตรียมแล้วแหละครับซ้ายนั้นเตรียมแล้ว
ป้อมปืน
เป็น เป็นมวยที่ ชุดเดียวเข้าป้ายครับสถานฟ้าประเภทนี้ครับยืนรอรอหาจังหวะแต่ว่าถ้าออกแล้วเป็นชุดครับ
จะเจาะเข้าไม่เข้าตั้งแต่ต้องไม่ลืมนะครับ ลูกเหนือชั้นของสถานฟ้านั้นมีมากมาย
คู่นี้ยังไม่เคยชกกันมาก่อนครับดูใจดูจังหวะกันนานหน่อย ต่างฝ่ายต่างระวังตัวแจเลยครับ
ทรงผมนี่เหลือร้ายจริงๆครับป้อมปืนหนึ่งสองยังไม่เข้าแล้วครับ นี่แหละครับจังหวะหลวมๆนี่แหละครับ หนักหนึ่งสอง มีเสียวครับมีเสียว คู่สามครับรองคู่เอกยกแรกผ่านไป มวยเก๋ากับมวยสดครับเก๋าคือสถานฟ้าสดนั้นป้อมปืน ดูทรงผมซะก่อนครับ แม่อินเทรนด์จริงๆครับฟุตบอลโลกเพิ่งจบมาจากฟุตบอลโลกแน่นอนครับ
แบบนี้
นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ
โอ้นี่หลากหลายเลยครับ
เต็มไปหมดครับ บันทึกด้วยครับใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปไปโชว์เพื่อนที่บ้านตัวเอง
มาติดตามครับผลงานยกแรกยังดูเกร็งๆครับแต่ว่ายกนี้ ทั้งคู่ครับรู้แล้วครับเชิงอาวุธ จะเข้าทำยังไงยกนี้ติดตาม
ครับติดตามครับ
ครับ ยกที่สองครับ สีแดงมุมแดงสถานฟ้า
เดิน เดินลุยเข้ามาแล้วนะครับป้อมปืน
น้ำเงินป้อมปืนครับจากนครศรีธรรมราชครับทุ่งสง
แต่อย่าชะล่าใจนะครับ อย่าชะล่าใจครับอย่าคิดว่าสถานฟ้านั้นเป็นหมูเนื้อแดงนะครับ
คู่นี้ดูครับรอจังหวะหาจังหวะครับ ประเภทโป้งเดียวจอดนั้นทำมาแล้วครับสถานฟ้า
โอ้ เล่นของมีคมสลับด้วยแล้วตอนนี้ครับสถานฟ้ามีศอกแกม
คู่นี้ผู้ชนะครับโอกาสที่จะไปชิงแชมป์ แบนทัมเวทเจ็ดสีกับสอนทองมีสูงครับ
สถานฟ้านั้น คาดเข็มขัดแชมป์มาแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวสวนกลับ
โอ้ลูกศอกครับ นี่ครับเพลินๆครับโดนทันทีครับ
ป้อมปืนก็ต้องระวังครับเข้าผิดเหลี่ยมผิดทรงนี่สถานฟ้าเก๋าอยู่แล้ว รอจังหวะสองนี่ครับดีดแข้งเลยสกัดเอาไว้ก่อน
อืมศอกหมัด
ยังครับยังไม่เข้าครับออกเรื่อยๆครับป้อมปืน
หลวมจะโดนนะครับสำหรับป้อมปืน เนี่ยครับ สถานฟ้านั้นจับทางแล้วครับ รุ่นพี่จับทางรุ่นน้องแล้วนะครับ
โอ้หมัดครับไม่โดน
ตั้งกำแพงรอบวกรอสวนเลยครับ
แข้งขวาขึ้นแล้ว
สถานฟ้า ป้อมปืนนี่ยังไม่มีเกียร์หลังครับเกียร์หน้าอย่างเดียวเดินต่อยหมัดซ้ายขวา มันคร่อมไปหมดครับหมัดยังไม่ ตรงเป้าเท่าไหร่ สถานฟ้านี่หลบหมัดเก่งเหลือเกินฮะ
สายตานั้นหายห่วงครับดูครับยางครับยังไม่ได้จังหวะ
ปล่อยนะครับปล่อยให้น้องไปก่อน
ตอนนี้เจอโจทย์ยากซะแล้วครับป้อมปืน
โอ้ยเอาครับมาแล้วครับหมัดของป้อมปืนเริ่มครับเริ่มโดน แต่ว่าเป็นปลายปลายหมัด
หมัดซ้าย ศอกซ้าย
โอ้ยนี่ครับ โอ้ออกได้เร็วครับหมัดของป้อมปืน
ต่อยหนึ่งสอง ดูสถานฟ้าหลบ กะบวกแล้วนะครับสถานฟ้ากะบวกแล้ว
แต่สถานฟ้าดีดแข้งสกัดไว้เอ้าโดนหมัด
ชลาดจะโอ้ย
จังหวะหักศอก
โอ้เฉียวไปเฉียวมาครับ
แม่ กล้ามากครับ
นี่ครับแทงเข่าครับ
ป้อมปืนกล้า
ดอกนี้สวยครับสถานฟ้า เรียกว่าแทงเข่าสกัด
เจอรุ่นน้องท้าชนแล้วนะครับโดนแล้ว โดนแล้ว ดักด้วยศอก
นี่ครับนานๆออกครับ
เจอแข้ง
คู่นี้ไม่ใครก็ใครครับดูครับหมัดโดนโอ้โหเอาครับ
โอ้โห ซ้าย
โดนเต็มเต็มคาง
โดนเลยนี่ครับ นี่ครับ
โอ
โดนแล้ว
้
โดนแล้วครับป้อมปืนเรียบร้อยครับ
โอ
ขอเสียงลงมาข้างล่างครับ
้ จบเลยครับ
กล้าเกินไปครับบอกแล้วว่าการจะปิดบัญชีกับสถานฟ้าแบบเร็วๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ
และสุด้ท้ายตัวเองโดนครับ
โดนแบบไม่คาดแล้วครับนี่ครับโอ้ยังไม่ฟื้นครับ โดนเต็มๆจริงๆครับเป็นแรงบวกอ้าวมาดูภาพช้า
กล้า ภาพช้านะครับดูนะครับ นี่ครับศอกสั้นของสถานฟ้า ปิดบัญชีผู้กล้าจากทุ่งสง
โอ้ดูครับ
ความกล้าบางทีก็ใช้ไม่ได้ครับ กล้าเกินไปนะครับดูนะครับเขาจ้องมาแล้วครับเขาอาจดักจังหวะแล้ว ดูนะครับ ดูชัดๆปั้ง
โอ้โดน
จบ
กึ่งปากกึ่งจมูกครับ